อ่านสาธุรชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่เจ็ดในเรื่องที่กล่าวถึงว่าการจะหนีนรกกันรัฐคดเสดตอนนี้และเสียงตอนนี้เป็นเรื่องเสียงการหนีนรกอย่างเดียวแต่การหนีนรกบรรดาท่านพุทธบริษัทในตอนต้นๆได้พูดท่านรายละเอียดมาแล้วตอนนี้ไปเพื่อไม่ไม่ไม่เป็นการเปลีอยเวลา พอพวกเขาพูดย้ำสั้นๆว่รกติเขาบอกคนที่จะงหนีนรกได้มีสามอย่างด้วยกันคือหนึ่งมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่ากายเกิดมาคราวนี้ในที่สุดเราก็ต้องตายแต่ได้ว่าความตายมีเวลาแน่นอนไม่ได้หาไม่ได้แน่นอนอย่าคิดว่าแก่แล้วตายมันก็ไม่แน่อาจจะตายเช้าวันนี้ก็ได้ไม่ประมาทในการทำความดี ตั้งใจว่าตายคราวนี้ไม่ขอไปอาบายภูมิทั้งสี่แน่จุดเตีจยไปจุดเดียวคือพระนิพพานตั้งตรงไว้เลยหลังจากนั้นก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอ,ร,อริยสงฆ์เป็นที่พึ่งคือยอมรับนับถือด้วยความจริงใจแล้วหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งก็ซ้อนเข้ามาได้ความดีก็คือมีสินห้าเป็นปกติ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้สมเด็จพระมหามลีคือพระพุทธเจ้าทรงตรัสว,ว่าทุกคนหนีนรกได้แน่แต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์คำว่าอารมณ์ยาปล่อยใหาอารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาค้องใจเรื่องความกังวลน,นิดหน่อยในเรื่องความไม่ดีอย่าให้มีในใจอย่างตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วท่านไม่ได้ปรามาต์พระไตรรณาคม ท่านไม่ได้ละเมิดศีลแต่ว่าต้องไปอบายภรมพรว่าจิตมีอารมณ์กลุ่มและหลงผิดข้อนี้ก็ไม่ขอพูดย้อนเพราะว่าจะเป็นที่เบื่อหน่ายของบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตอนนี้ไปก็จะขอนำอภุทธ,ธานุสติกรรมฐานมาคุยกันเพราะว่าการค,คิดถึงความตายได้คิดอย่างเดียวเราจะต้องตายหมดที่หมายในการเดินงไป อย่างนี้อารมณ์เศร้ามันก็จะเกิดคนเราถ้าจะออกที่บ้านต้องมีจุดหมายปลายทางเป็นที่ไปและก็สถานที่ไปนั้นต้องดีกว่าที่เดิมไม่ใช่ให้มันเลวกว่าที่เดิมถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายจากความเป็นคนจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรกก็ดีเป็นอสุรกายก็ดี เป็นสัตว์เียฉชาก็ดีทั้งสี่รายการนี้ไม่ดีทั้งหมดถือว่าเป็นการขาดทนุนเออการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีหรือการเกิดเป็นคนก็ตามความจริงคนกับมนุษย์นี่ไม่เหมือนกันรูปร่างอย่างเดียวกันแต่ว่าความรู้สึกเขาจิตใจไม่เท่ากันคนนี่แปลว่ายุ่งคือไม่ยอมรับนับถือใครจริงๆ ไม่ยอมปฏิบัติปฏิบัติในได้ความดีจริงจังอย่างที่จะรักษาศิลก็รักษาสินไม่จริงทำให้ผีอาลินหัวเต่าผุกเข้าผุกออกรักษาบ้างไม่รักษาบ้างสิขาบทแค่ห้าประการก็ถือว่าอย่างนั้นจําเป็นอย่างนี้จําเป็นแก่สังคมถ้าปฏิบัติตามสินก็ขาดสังคมคนในสังคมนั้นไม่คบหาสมาคม อย่างนี้เขาเรียกกันว่าคนสําหรับมนุษย์ต่านแปลว่าใจสูงคนที่แปลว่าโย่ถ้าปฏิบัติในศีลในธรรมไม่ได้มันก็มีแต่ความโยุสําหรับมนุษย์แปลว่าใจสูงคนที่มีใจสูงคือมีกรมบรสิทธิ์ประการครบถ้วนคือมีทั้งศีลทั้งธรรมครบถ้วน ทางกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการมทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดและก็ไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาเหลวไหลไรประโยชน์ทางใจไม่คิดย่ายดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดไม่คิดจองล้างจองผานใครมีความเห็นตรงตามความเป็นจริงยอมรับต้องถือความจริงที่เป็นเหตุบรรดานในบรรดาได้มีความสุข อารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่ามนุษย์ขอประทานอภัยเถดบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านนั้งหลายกําลังฟังอยู่นี่ท่านลองวัดกําลังใจของท่านดูทีดูว่าเวลานี้น่ะท่านเป็นมนุษย์หรือว่าท่านเป็นคนถ้าว่าท่านเป็นคนก็รู้สึกว่าความสุขของท่านจะน้อยไปได้กําลังใจของท่านเป็นมนุษย์ความสุขของท่านจะมีมากมายเหลือเกิน เกือบจะหาอารมณ์ของความทุกข์ไม่ได้เรื่องนี้ยังไม่พูดกันไม่ช้าไม่กี่วันก็จะได้พบกันวันนี้มาพูดกันถึงพุทธานุสติกามฐานเพราะว่าสังโยชน์ทั้งสามรายการเมื่อใช้บรรณานุสติกามฐานคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้ว ต่อไปก็มีพุทธ,ธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติกรรมฐานอีกสามราการแล้วก็มีศีลานุสติขั้นสุดท้ายนี่เป็นเรื่องคุยความจําเป็นจริงๆวันนี้ขอพูดเรื่องพุทธ,ธานุสติกรรมฐานแต่ข้ารันดาญาโยมพุทธบริษัทและท่านผู้ฟังทั้งหลายได้โปรดทราบโดยการตัดแสงโยตพระพุทธเจ้าบอกว่าสสงโยชสามรายการเนี่ย ไม่มีอะไรหนักเป็นของเบาๆฉะนั้นการปฏิบัติส่วนนี้ยังปฏิบัติขั้นด้านเบาๆสำหรับท่านที่นิยมความหนักได้โปรดทราบต้องขออภัยท่านด้วยบางทีท่านจะคิดว่าพระวัฒนาสงมีได้ความเกลียดการปฏิบัติเบาๆแบบขี้เกียจอันนี้ก็ขอยอมรับถ้าคนขี้เกียจ แล้วได้เงินเดือนมากๆทํางานเบาๆได้เงินเดือนมากๆาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกับการปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติธรรมแบบเบาๆแต่ก็ได้ผลดีอย่างนี้ใช้ได้ก็พอใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบัยกสกิทาคามีเป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีสินบริสุทธ ในเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้อาตมาเองบวชมาจากพระไตรปิฎกในเมื่อทำพระไตรปิฎกท่านบอกเบาๆก็ปฏิบัติเบาๆไม่ยอมฝืนพระไตรปิฎกท่านนั่นหลายจะหางหาโง่เง่าเาต่าตนยังไงก็สั่งเห็นว่าการบวชื่อการปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นคนโง่ก็ต้องถือว่าพระไตรปิฎกสอนให้โง่แต่ถ้าว่าคนโง่าตามพระไตรปิฎก ท่านไปนิพายนกนนับไม่ทวนแล้วจริงของยอมโงต่ตามนี้มาว่ากันถึงพุทธานุสติกรมฐานการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าความจริงคําว่าอนุสตินี่แปลว่าตามนึกถึงไม่ต้องใช้กําลังมากถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทสามารถทรงกําลังใจได้ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้ยวยความจริงใจความจริงการยอมรับนับถือนี่ต้องปฏิบัติตามกันนะข้อนี้บรรดาเขาบรรดาท่านหลายผู้รับฟังจงอย่าลืมการใช้คําว่าเคารพและนับถือแต่ไม่ปฏิบัติตามคําแนะนําซึ่งกันและกันอย่างนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงกัน ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็ถือว่าโกหกกันอย่างนี้ความฟังง่ายดีอย่างลูกบอกว่ายอมรับนับถือพ่อแม่หรือเกินสิทธิ์ยอมรับนับถือครูบาอาจารย์จริงๆแต่ว่าพ่อแม่สอนอะไรห้ามอะไรลูกไม่เคยเชื่อฟังครูบาอาจารย์สอนมาแบบไหนลูกสิทธ์ไม่ยอมเชื่อฟัง อย่างนี้เขาไม่เรียกไม่ใช่เียกคนนับถือกันเขาเรียกคนอกตันยูไม่รู้คนคนอย่างนี้สบายใจมะรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าจะพูดกันอย่างทีาจะไปว่าใครนึกถึงใครก็ต้องนึกดูก่อนว่าคนที่ไม่ยอมปฏิบัติตามพระธรรมวิน,นัยคำว่าวินัยคือข้อห้ามที่ได้แก่ศีิน พระธรรมคือการแนะนําให้ปฏิบัติได้ของความดีต้องดูว่าท่านผู้นั้นท่านอยู่ในสังกัดของพระพุทธศาสนาหรือเปล่าถ้าท่านผู้นั้นไม่อยู่ในสังกัดพระพุทธศาสนาก็จะหาว่าท่านไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจรงิจรงจังหรือว่าเป็นคนอากตันยูไม่รู้คนคนอย่างนี้ไม่ได้ ว่าท่านไม่ใชู่้ษิทุกขาท่านไม่ได้อาศัยพระพุทธเจ้าในความเป็นอยู่เว้นไว้แต่นักบวชอย่างอาตมานักบวชแบบตามานี่โกนโหัวโกนคิ้วห่ผมผ้าเหลืองนัจะก็อยู่วัดอยู่วาความเป็นอยู่ไม่มีอาชีพแน่นอนสำหรับตัวเองไม่สามารถประกอบอาชีพได้ อาศัยความเป็นอยู่จากบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเลี้ยงข้าวทั้งอาหารทั้งก็เลี้ยงที่อยู่ทั้งก็สร้างให้ยารักษาโรคทั้งก็ซื้อให้ผ้าผ่อนท้างสบายญาโยมก็ให้ทั้งหมดที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าญาโยมพุทธบริษัท <c oughs> คิดว่าต่มาเป็นผู้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุขคตคือพระพุทธเจ้า ปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านทุกอย่างถ้ามาเอออาตมาไปพิกล็อกก็หมายความว่าไปฝ่าฝืนคําสั่งสอนของพระพุทธเจา้าแล้วก็โกหกบรรดาญาโยมพระริษัทว่าตามาเนี่ยเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าท่านที่มีความเคารพพระพุทธเจา้าก็เลยให้ให้นนท์ให้นีตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นคนอากตันยูไม่รู้คนคน เรืออากตัญญูไม่รู้คุณพระพุทธเจา้าเพราะได้กินอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นเหตุถ้าไม่ได้อาศัยบารมีพระองสมเด็จพระบรมโลกระเชก็ไม่มีอะไรจะกินจะใช้คนที่นับถือพระพุทธเจ้าเขาก็ไม่กินไม่ใช้อันดับแรกเป็นคนอากตัญยูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าก่อนตอนนี้บรรดาญาจโยมพุทธบริษัทท้งหลายผู้ให้ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีคุณ ตอนต้นหลอกลวงท่านเป็นคนหลอกลวงประชาชนหรือพุทธศาสนิกชนเรียกว่าประชาชนไม่ได้ประชาชนนี่หมายถึงว่าคนทีนับถือศาสนาอะไรก็เป็นประชาชนทั้งหมดต้องโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนคนที่นับถือพระพุทธศาสนาหลังจากนั้นมาก็อกตันอยูไม่รู้คุณท่าน ที่ท่านให้กินท่านเลี้ยงดูจะมีความสุขมีชีวิตอยู่กับอกตัญญูในท่านโดยบอกก็ท่านว่าปฏิบตัติตามคําแนะนำเขงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแต่เนื้อแท้จริงๆไม่มีอะไรเหลือเลยก็ต้องถือว่าเป็นคนเลวนี่การยอมรับนับถือบรรดาแต่พุทธบริษัทต,ต้องนับถือกันด้วยความจริงใจเป็นส่วนตัวด้วย แล้วก็ต้องปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านด้วยเิียงใดท่านห้ามว่าไม่ดีอย่าทำเชียงใดท่านแนะนําว่าอย่างนี้มีเป็นจุดขึ้นความสุขจงทำเราทำอย่างนี้ถือว่านักถือพระพุทธเจ้าจริงว่าการปฏิบัติตามพระธรรมคําสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในด้านสิ่งก็ดีในด้านธรรมก็ดี คำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่มีถึงแปดหมื่นสี่พันหัวข้อก็ไม่จําเป็นต้องนํามาปฏิบัติทั้งหมดเลือกเอาโดยเฉพาะว่าเสียงไหนเราที่พอจะปฏิบัติได้เราทําอย่างนั้นอย่าปฏิบัติเกินกําลังและตั้งใจปฏิบัติที่ความจริงจังอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ถือว่าหนึง่งในพุทธ,ธานุสติกรมรมฐาน ที่ว่าท่านมีความระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงมีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริงมีคําสอนตอนหนึ่งที่ว่าเป็นตอนต้นเรื่องก็ได้ตามพระบาลีว่าสพรพพปาปัสสะอระนังพระพุทธเจ้าทรงแนะนําว่าท่านนนั้หลายจงอยาทําความชั่วทุกอย่างกุศรสูปัสสมาธาจงทําแต่ความดี พระจิตตปริโยทาปัณงต้องทำจิตใจให้่องสายจากกิเลสเอตังพุทธานาสาสนังพระองค์ทรนยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตรัยญานี้เหมือนกันหมดเราก็ต้องจับจุดขั้นแรกว่าสิ่งใดที่พระองค์ทรงห้ามนั่นคือการละเมิดสิ่งสิ่งใดที่ทรงแนะนำไม่ทำคือปฏิบัติตามสิน สิ่งใดที่ทําจิตใจบ่อนใสคือทําจิตว่างจากนิบอนอันดับแรกนะแล้วก็จริญสมถะภาวนาวิปัสนาภาวนาสําหรับสมถะภาวนาก็ดีวิปัสนาภาวนาก็ดีมีมากเหลือเกิน <c oughs> มีมากด้วยกันมากแต่ก็จับจุดเฉพาะวันนี้มาจับเอาเฉพาะพุทธานุสติกรรมฐานคำว่าพุทธานุสติ เรืาตามนึกถึงพระพุทธเจ้าเออตามนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าการปฏิบัติให้จิตว่างจากนิวรณ์จิตมีสมาธิไม่อารมณ์สะอาดก็ไม่ต้องทําอะไรมากไม่ต้องทําอะไรหนะักเพื่อการตัดสังยอดสามรายการไม่มีอารมณ์หนะักแต่ว่าอารมณ์ของคนมีสองอย่างบรรดาแต่พุทธบริษัท อย่างที่หนึ่งชอบคิดอย่างที่สองจิตชอบทรงตัวเคยเฉยเฉยอาการสองอย่างนี้มีกับคนทุกคนในขณะใดถ้ากำลังกำลังใจเราชอบคิดแล้วก็นั่งนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าตอนนี้พระพุทธเจ้าท่านมีรูปร่างอย่างไงมีความดีอย่างไงถ้าคิดถึงความดีบางทีท่านดังไล อยนึกไปออกว่าโอโหความดีพระเจ้าเจ้านี่เยอะแยะมากจะเอาตรงไหนกันดีก็บอกแล้วว่าการตัดสัญญาสามรายการนี่เบามากใช่รมเบาๆสำหรับท่านที่ไม่ได้ทิพย์ทิพยจกักรุยานหรือไม่ได้มโนมยิธิคำว่าทิพะจกักขคุยานเป็นหลักสูตรของวิชาสามถ้ามโนมยิธิเป็นหลักสูตรข้อภิญญา เวลานี้คนได้กนับแสนอาตมาก็ปลื้มใจท่านที่ได้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องวัดไม่ต้องลึกเฉยๆใช้กำลังความเป็นทิพย์ของจิตจับพระรูป,รรปรรพระโฉมองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเลยจะเอาพระรูปพระโฉมตอนที่พระเจ้าเป็นหนุ่มสมัยที่ยังทรงประชนอยู่ รมะว่าสมัยกลางคนสมัยเป็นคนแก่ใกล้นิพพานหรือว่าจะจับพระรูปไระชององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วก็ได้ทำจิตให้เป็นสุขถ้าเราเห็นวพระพุทธเจ้าเมื่อไรใจเราก็มีแต่ความสุขเมืจใจจิตใจเรื่นเริงความทุกข์ความกังวลไม่มีอารมณ์ก็เบาแต่สําหรับท่านที่ไม่ได้ที่พระจาคุยาน แล้วก็ท่านที่ไม่ได้มโนยิธิซึ่งไปส่วนหนึ่งก็พิญญาก็ใช้กำลังใจคิดคือดูลืมตาดูภาพพระพุทธรูปหรือว่าถ้าจะหลับตาก็ได้หลับตานึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบที่สุดจะเป็นพระพุทธรูปอยู่ที่วัดไหนหรือสถานที่ใดก็ได้ไม่ห้ามทั้งหมด นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นทำใจสบ,บายใจนึกวาดภาพตั้งใจเห็นพระพุทธรูปองค์นี้นั่งแบบไหนเสียอะไรหน้าตายย็งแย้มแบบไหนทรงอะไรก็ตามปางไหนอะไรก็ตามเอาเพียงแค่แบบสบ,บายสบ,บายใจถ้านึกถึงภาพอย่างนี้จิตเป็นสุขถ้าพระพุทธรูปที่อยู่ไกลนึกไปออก ก็นั่งดูพระพุทธรูปองค์ที่อยู่กใกล้ๆไม่ต้องหลับตาก็ได้หรือลืมตาดูจําภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานึกถึงก็ได้เอาเแค่สบายใจสมมติว่าท่านหลับตากระอารมณ์จิตมันฟุ้งถ้าความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะถ้าจิตมันฟุ้งอยู่แล้วถ้าหลับตามันจะฟุ้งมากถ้าหลับตาไม่ฟุ้งก็หลับตาลืมตาดูภาพรพระพุทธรูป แล้วก็หนับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปว่าท่านนั่งแบบไหนท่านสีอะไรอาการที่เขาทํท,ำทำแบบไหนถ้าแบบนี้รมพุ่งเกินไปก็ลืมตาลืมตามองดูพระพุทธรูปด้วยความเคารพดูหน้าตาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสดีมีจิตใจสดชื่นขณะที่จิตยังพอใจอยู่กับพระพุทธรูปเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส แด้จิตก็ว่างจากนิวรณ์ต้องว่างจากกิเลสจิตว่างจากนิวรณ์จิตก็มีอารมณ์เป็นสุขท่านเรียกว่าสมาธิแล้วคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจจิตตั้งใจดูพระพุทธรูปจะดูส่วนไหนก็ตามชอบส่วนไหนดูส่วนนั้นจิตใจคิดตามไม่ดูกรไดอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบคิดนี่ถ้ามีอาการแบบทรงตัว การทรงตัวนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทท่านใ้ใช้คำภาวนาและลมหายใจควบคือคำภาวนาส่วนใหญ่ที่ยมกันใช้คำว่าพุทธโธแต่ความจริงคำภาวนาถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วจะภาวนาว่าอย่างไงก็าตามก็เป็นพุทธานุติกรรมฐานเหมือนกันอันดับแรกใ,ใช้คำภาวนาควบคู่กับลมหายใจ เวลาให้ใจเข้านึกตามอภุธเวลาให้ใจออกนึกตามาโถด้วการให้ใจในบรรดาแานพุทธบริษัททั้งหลายอย่าบังคับลมให้ใจปล่อยให้ร่างกายให้ใจไปตามปกติจะให้ใจสั้นให้ใจยาวให้ใจหนักให้ใจเบาไปเรื่องข้างร่างกายเพียงแต่จิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเท่านั้น การที่จิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างนี้เชื่อวมีสมาธิในอนาปานนสติกรรมฐานคือมีสมาธิในเรื่องของลมหายใจถ้าจิตยังรู้ลมเข้าลมออกอยู่เวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลสจิตก็ว่างจากนิวรณ์มีอารมเป็นสมาธินี่ต่อไปถ้าเรา นึกแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวคิดว่าอาจจะได้บุญน้อยไปการนึกถึงพระพุทธเจ้าออน้อยไปอานนี้สงสจะน้อยก็ใช้คำนาควควบคู่คือเวลาให้ใจเขานึกตามมาพุทธเวลาให้ใจออกนึกตามมาโททำไม่เรื่อยๆทำแบบใจสบายๆอารมณ์ทำแค่รมใจเป็นสุขอย่าตั้งเวลาแน่นอน เวลานี้เป็นขั้นการฝึกถ้าตั้งเวลาว่าต้องการสิบนาทีบ้างยี่สิบนาทีบ้างสามสิบนาทีบ้างอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นจะเอาดีไม่ได้ถ้าติดเริ่มฟุ้งซ่านอย่างถือเวลาอยู่ก็จะมีอาการกลุ่มแทนที่จะเป็นผลดีกลับเป็นผลร้ายถ้าจะถามว่าการปฏิบัติเอาเวลาเท่าไหร่ ก็ต้องตอบว่าถ้าใหม่ๆไม่ควรจะใช้เวลามากเลยใช้เวลาแค่อารมณ์เป็นสุขขณะใดถ้ายัางรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ไม่รู้คำภาวนาอยู่ไม่มีลมอื่นแทรกจิตเป็นสุขใช้ได้แได้ว่าการภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีเราจะบังคับให้จิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา ตลอดเวลาที่เราต้องการนั้นนะไม่ได้ทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตมีสภาพคิดจิตที่ชอบคิดนอกเรื่องนอกราวมาตลอดการตลอดสมัยคิดมาอย่างนี้มาไหลอสงไขยกับแล้วก็เราจะมานั่งบังคับว่าเวลานี้จิตจงรู้เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออกจงรู้เฉพาะคำบรรณาอย่างนี้ไว้ได้ อารมณ์กุ้มจะเกิดเมื่อขนาที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดีภาวนาอยู่ก็ดีอาจจะชัดได้องตัวได้สักนาทีสองนาทีอย่างมากวรนเดี๋ยวก็จิตคือคิดนอนบางคิดนี่บางที่เรียกว่าอารมณ์โฟกัสสนต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเรารู้ตัวว่านี่สั้นเอานอกโลกนอกทานไปแล้วแล้วก็หวนกลับเริ่มจะเริ่มต้นจับใหม่ เอาใจเข้าไปรู้ลมหายใจเข้าห้ยใจออกแล้วภาวนาตามให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธหายใจออกตะวะโถอย่างนี้ใช้ได้สลับกันไปสลับกันมาแต่ปรากฏว่าถ้ารมเริ่มจะสั้นทนไม่ไหวเกิดมีลมพุ่งสัน้นลมหายใจก็ไม่เอาคำภาวนาก็ไม่เอาอย่างนี้จะทำยังไง การแก้อรารมณ์ฟุ้งซ่านงพวะพุทธเจ้าในพิสุทธิมรรคมีอยสองอย่างถ้าซ่านเกินไปบังคับประโยู่ให้เลิกเสียเลยเลิกเลยปล่อยใจตาสมสบายจะไปดูหนังดูละครดูโทรทัศน์นั่งโขกมากรุกจะบ้านเขาไม่เล่นมารุกหรือมั้งเอาไม่เล่นมารุกอย่าเพิ่งไปเล่นไพ่ก็แล้วกันเล่นไพ่ไพเินเกินไปตำรวจจะจับเสียสติ จะร้อ,องรำทำเพลงยังไงก็ช่งางจะมานั่งเล็กว่าเอ๊ะใช้เวลานิดหน่อยทำความดีแล้วปล่อยใจฟุ้งซ่านมากเกินไปเพราะอารมณ์ใจเป็นความชั่วมันก็ไม่แน่นักถ้าความดีถ้าเราฝืในิบรดาท่านพุทธบริษัทมันจะกลายเป็นอารมณ์ร้ายแต่ฟุ้งซ่านมากเกินไปบังคับไปอยู่เราก็ต้องการอย่าบังคับมันก็มาอยู่ตามคำตามที่เราต้องการความกลุ้มก็จะเกิด ในตอนนี้รโรคประสาทจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ก็บอกว่าทาสมาธิระบากทาสมาธิระบากเขาใชอารมณ์บแบบนี้บางท่านพออารมณ์ดีขึ้นมาบ้างถึงปีติไม่อยากพักไม่อยากผ่อนไม่อยากนอนไม่อยากกินอย่างนี้ก็เป็นโรคสมบัติขาดคําสั่งของสมเดม็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจงละส่วนสุดสองอย่าง คือหนึ่งอัตตกินนัพพานิยโยกการทรมานกายทรมานใจสองการมาสุขานิการนิยโยกย่อหย่อนเกินไปได้อยากได้เกินไปอารมณ์ฟุ้งต้องใช้มัจจิมาปฏิปทาคืออารมณ์พอสบายแล้วก็ทําแค่สบายเมื่อมันไม่สบายแล้วก็เลิกเวลาใหม่ทาทากันใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทํากันแค่กําไรไม่ใช่ขาดทุนถ้าวิถ้าเราไม่ต้องการจะเลิก พระพุทธเจ้าแนะนําตามนี้อาตมาเคยปฏิบัติตามท่านบอกว่าให้คิดไปมันอยากจะคิดแล้วก็เชิญคิดไปไม่คนฝึกมปาพยศมปาพยศถ้าฝึกไม่ได้มันวิ่งออนอกทางก็กอดคอมันเลยมันจะวิ่งไปไหนไปวิ่งไปพระหมดแรงเมื่อไร่เราลากเข้าเส้นทางบังคับปัญญาตามใจแล้วข้อนี้ฉันใดให้กำลังใจฟุ้งซ่านบรรดาแต่พุทธบริษัทปล่อยเลยคิดไปตามสบายอาตมาเคยพิสูจน์ มันยังคิดไปอย่างนานไม่เกินสิบห้านาทีพอกลับเข้ามทีมันหยุดตอนนี้จับอนาปานุสติเคื่อลมหยใจเขาออกกับคำภาวนามันจะทรงตัวแนบหนิ่งอย่างดีมากอย่างน้อยคึ่ชงชั่วโมงหรือว่าถ้าจะหลาดในการทรงสมาธิมันก็ไม่หนักนะักอรบ,บรรดาแทนพุทธวัยสัตย์นไหลสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็จำต้องลายก่อนสำหรับวันนี้ ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแดบรรดาแานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี